สวัสดีครับท่านผู้ชม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีผ่านมาแล้ว สำหรับพระพุทธศาสนา มีพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อยที่ปรารถนาจะได้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง จนปรากฏภาพถ่ายรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมา หลายๆท่านเคยเห็นภาพถ่ายพระพุทธเจ้าภาพนี้ จากข้อมูลทางสื่อโซเชียลแยกความเชื่อออกเป็นสองฝ่าย ข้อมูลแรกที่ถูกเปิดออกมา ประวัติมีอยู่ว่า เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้มีฝรั่งชาวอังกฤษท่านหนึ่ง ชื่อนายแพทย์เบอร์นาร์ด ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศอินเดีย พบเห็นประเพณีโบราณหลายอย่าง บางอย่างก็ดูทารุณโหดร้าย บางอย่างก็ดูสกปรก บางอย่างล้าสมัย เหยียดหยามกัน นึกตำหนิอยู่ในใจ เมื่อได้เที่ยวมาถึงพุทธคยา ได้ชมประเพณีเวียนเทียนวันวิสาขบูชาที่เจดีย์พุทธคยา เห็นประชาชนเวียนเทียนกราบไหว้ต้นโพธิ์ที่สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยประทับนั่งตรัสรู้ ก็นึกตำหนิในใจ ประชาชนพวกนี้โง่มาก ขนาดกราบไหว้ต้นไม้ได้ ครั้นสอบถามได้รับคำตอบว่าเป็นต้นไม้โพธิ์ที่ประทับนั่งตรัสรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อให้เกิดพระพุทธศาสนาขึ้นที่นี่ ฝรั่งผู้นี้ก็นึกในใจว่าเรื่องเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้นมาเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องจริง นึกเหยียดหยามชาวพุทธอยู่ในใจว่าโง่งมงาย ครั้นกลับถึงที่พักแล้วตอนดึกของคืนนั้นก็นอนหลับฝันไปพบว่าตัวเองได้ย้อนกลับมาที่พุทธคยานี้อีกครั้ง แต่สถานที่ที่เห็นดูแปลกตาออกไป เป็นป่า เห็นต้นโพใหญ่ มีพระนั่งอยู่องค์หนึ่ง มีรัศมีงดงามมาก จึงเข้าไปถามว่าท่านเป็นใคร มานั่งที่นี่ทำไม ได้รับคำตอบว่า เราชื่อสิทธัตถะ สละราชสมบัติมาบวช และได้เคยมานั่งค้นคว้าพระธรรมที่นี่ จนได้ตรัสรู้ ฝรั่งสงสัยจึงย้อนถามว่า เจ้าชายสิทธัตถะมีจริงหรือ ทรงตอบว่าใช่ เจ้าชายสิทธัตถะมีจริง ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจริง ณ โคนต้นไม้โพนี้เป็นที่แรก ตรัสรู้ของเรา ท่านไม่เชื่อ เพราะไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนเลย ท่านเก่งทางวิทยาศาสตร์ แต่ท่านไม่เก่งเรื่องธรรมะ ถ้าท่านได้ศึกษาธรรมะ ท่านก็จะรู้ได้ และจะไม่ไปตำหนิคนอื่นเขาอย่างนี้อีก สิ่งใดที่เราไม่เคยเรียน ไม่เคยรู้ ไม่เคยค้นคว้าศึกษามาก่อน แล้วจะไปว่าคนที่เขาศึกษาค้นคว้าว่าโง่เง่าอะไรนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าท่านได้ศึกษาแล้ว พิสูจน์แล้ว หากปรากฏว่าเหลวไหลไร้สาระจริง จึงประณามก็สมควรทำ ท่านไม่ศึกษาเลย และมาประณามเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม อาจผิดพลาดได้ ในฝันของฝรั่ง คิดในใจว่า ถ้าตนเอากล้องถ่ายรูปมา จะถ่ายภาพพระสิทธัตถะองค์นี้ ออกอวดชาวโลกว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีจริง จะได้แก้ข้อสงสัยของชาวโลกได้ แต่ในฝันตนลืมกล้องถ่ายรูปไป ได้สนทนาและได้รับคำตอบที่ถูกใจมาก จนลากลับ และตื่นขึ้นในตอนเช้า ครั้นตื่นขึ้นแล้วติดใจในความฝัน ลุกขึ้นค้นหากล้องถ่ายรูป คิดว่าจะไปถ่ายรูปนี้มาให้ได้ ครั้นอาบน้ำรับประทานอาหารแล้วได้ไปซื้อฟิล์มใหม่มาหนึ่งม้วน ใส่กล้องออกเดินทางมาที่พุทธคยานี้อีกครั้ง ตั้งต้นถ่ายรูปไปทีละฟิล์ม รอบต้นโพ นึกในใจว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีจริงหรือ นั่งตรงไหนจึงได้ตรัสรู้ ถ้าจริงขอให้ติดสักภาพเถิด จะเอาไปอวดเขาให้ได้ว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีอยู่จริง ได้ถ่ายรอบต้นโพทุกแง่ทุกมุม เสร็จแล้วถอดฟิล์มให้ช่างล้างให้ ปรากฏว่าได้มาภาพเดียว คือภาพนี้ ครั้นได้แล้วก็ดีใจ เดินทางกลับประเทศของตน อวดลูกอวดเมียก็ไม่มีใครเชื่อ อวดใครก็ไม่เชื่อ ซ้ำยังถูกว่าโง่เง่า เชื่อในสิ่งที่เหลวไหลอีก จึงได้เก็บกระเป๋าคงอยู่ในอัลบั้มอย่างนั้น ไม่ได้อวดใครอีกต่อไป ฝรั่งผู้นี้ไม่รู้ว่าการปิดภาพบุคคล ที่ทำบุญบารมีมาเพื่อโปรดสัตว์นั้น ทำบารมีมามากมายหลายร้อยหลายพันชาติ จนได้เป็นพระพุทธเจ้าโปรดโลกได้จริงเช่นนั้นเป็นบาป อย่างน้อยที่สุดใส่กรอบแขวนไว้ข้างฝาก็จะพ้นบาปไม่ผิดสัจจะที่ขอมาว่า จะให้ชาวโลกเขาดู เมื่อผิดสัจจะอย่างนี้ฝรั่งผู้นี้จึงประสบวิกฤตส่วนตัว รู้สึกสิ้นหวัง ได้คิดถึงคำสอนของพระสิทธัตถะที่ว่าให้ทดลองศึกษาธรรมะดูบ้าง เพราะวิทยาศาสตร์ศึกษามาจนจบแล้ว ได้ตัดสินใจ หิ้วกระเป๋าใบเก่ากลับมาขอบวชอยู่ที่วัดพุทธคยา เมื่อคนไทยไปเที่ยว คนที่พูดภาษาอังกฤษได้ ได้ไปสนทนากับท่าน ถามท่านว่ามีเหตุอะไรจึงได้มาบวช จึงได้ทราบเรื่องราวดังกล่าว ต่อมา ก็มีผู้ออกมาโต้แย้งว่า ภาพพระพุทธเจ้าดังกล่าวเป็นภาพที่เขียนขึ้นโดยสีน้ำมัน ภาพนี้ได้วาดขึ้นระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลา ห้าถึงหก ปี วาดโดยจิตรกรชาวสเปนที่ชื่อเอ็ดวาร์โด ชิชาโล ปัจจุบันภาพนี้แขวนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กรุงมาดริดประเทศสเปน รูปภาพได้ถูกดัดแปลงให้เป็นสีขาวดำเพื่อให้ดูเก่าและดูขลังขึ้น ขอย้อนเวลากลับไปเมื่อแปดปีก่อน ผมพาเด็กๆไปถ่ายรูป ที่ร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่ง เด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปที่ชั้นสอง นอกจากถ่ายรูปแล้ว ทางร้านยังมีขายกรอบรูป และขายรูปที่ทำเป็นกรอบวิทย์ เช่นรูปรอห้าและรูปพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย แต่ที่ผมรู้สึกสะดุดตาทันทีกลับเป็นรูปเล็กๆที่แขวนอยู่ด้านบนสุด เป็นรูปถ่ายพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แบบสองภาพที่ได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้ พื้นเป็นสีดำทั้งภาพ เหมือนฟิล์มถ่ายรูปขาวดำสมัยก่อน และมีแสงตกกระทบลงมากลางรูป เห็นเป็นรูปใบหน้าของพระพุทธเจ้า ในส่วนที่เป็นสีขาวครึ่งหน้า คือเห็นคิ้ว ตาข้างซ้าย ส่วนบริเวณจมูกเห็นไม่ชัดนัก ริมฝีปากเห็นไม่ชัด คงเห็นเป็นเงาใต้ริมฝีปาก ส่วนอื่นๆของภาพก็แลเห็นเป็นจีวรพาดลงมาครึ่งองค์ ส่วนที่เหลือคือความมืดดำ คล้ายเงาของใบโพและกิ่งโพ ลักษณะของภาพคล้ายกับเราเอาผงสาดเข้าไปในที่ที่แสงอาทิตย์ลอดเข้ามาในความมืด แล้วปรากฏภาพขึ้น ผมนั่งชมภาพนั้นนานนับชั่วโมง โดยไม่รู้สึกเบื่อ จนกระทั่งเด็กๆถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะหาภาพนั้นทางอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่เคยหาเจอเลย เวลาผ่านไปแปดปี ผมพาเด็กๆกลับไปถ่ายภาพที่ร้านเดิมอีกครั้งหนึ่ง ทันทีที่เข้าไปในร้าน ผมพยายามมองหารูปภาพดังกล่าว น่าเสียดายเหลือเกิน ไม่มีรูปนั้นอีกแล้ว สอบถามทางร้านก็บอกว่าจำไม่ได้ เนื่องจากเวลาผ่านมานานแล้ว สิ่งที่ผมได้เห็นในครั้งนั้น จะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป แม้รูปภาพจะมีความแตกต่างกัน แต่ผมก็กราบเคารพบูชาในคุณของพระรัตนตรัย เหมือนกับที่เรากราบพระพุทธรูปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นพุทธานุสติ คือการตามระลึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ตลอดไป วิธีการตามระลึกถึงพุทธานุสติให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยใช้วิธีการของหลวงปู่ปานโสนันโท ในตอนที่ท่านไปงานศพของยายฟู ท่านก้มลงกราบ พระที่ติดตามหลวงปู่ปานมาทุกองค์ คิดว่าหลวงปู่ปานก้มกราบศพยายฟู ต่างก็พากันก้มกราบศพของยายฟู ภายหลังทราบคำตอบจากหลวงปู่ พระทุกองค์ต่างพูดไม่ถูก หลวงปู่ปานท่านตอบว่าท่านไม่ได้กราบยายฟู ท่านกราบพระพุทธเจ้า กราบอริยสัจ ตามที่พระท่านสอน การเกิดเป็นทุกข์ การป่วยเจ็บตายต่างก็เป็นทุกข์ ทุกอย่างเป็นจริงตามนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง เตือนสติให้ระลึกถึงความไม่ประมาทของชีวิต ทุกลมหายใจควรตั้งอยู่ด้วยสติ ระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่ประมาท เมื่อทราบดังนั้น พระทุกองค์ต่างก็ไปกราบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้กราบได้ถูกต้อง คือกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องนี้ทำให้เราเห็นแบบอย่างของพระอริยเจ้า ถึงวิธีการปฏิบัติที่นำไปสู่วิปัสสนาญาณ จนเกิดเป็นอารมณ์ฌานที่มัดจิตให้ติดแน่นอยู่กับความดีตลอดไป ไม่มีการย้อนถอยหลังกลับมาอีกแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณที่แชร์ต่อเพื่อเป็นธรรมทาน สาธุ